คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง หมกสีหยอยหรือน้องหมกคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะคะ อ่ะวันนี้ก็มาอยู่กันหน้าเกม Way of the Qilin นะทุกคนก็มากันในช่วงเวลา jackpot time อีกเช่นเคยนะคะอ่ะรอบบ่ายนี้นะบ่าย 2:50นะถึงบ่าย 3:50เนาะคุณอะไรก็ได้นะแจ้งเข้ามา ก็มีโจ๊กเกอร์นะ PP แล้วก็ PG นะทุกคน 3 ค่ายเนาะ RV1 ก็ยังไม่ค่อยมีคนส่งรูปเข้ามาสักเท่าไหร่นะ เราก็ไปดู V2 กันละกันนะ อ่ะ V2 ก็มีคนส่งรูปเข้ามาบ้างแล้วไปเล่นบ้างแล้วนะประปรายนะทุกคน อ่ะกลุ่มนะก็จะเป็นกลุ่มที่เอาไว้แจ้งเกมที่มีโอกาสแตกดีที่สุดในเวลานั้นๆนะคะ เอ๊ะ เอ๊ะกิเลนโอ้โห 3,000นะแปะ 4,000 โหดจัดอ่ะก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้าร่วมกลุ่มเนาะหมกก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนด้านล่างเหมือนเดิมเลยนะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นแชทของช่วงเช้าเนาะ อ่ะถ้าพร้อมแล้วเราเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่านะทุกคนไป let's go อ่ะมาค่ะทุกคนทุน700บาทนะก็เอามาซื้อฟรีนะ ซื้อไปเลยนะทุกคน ไม่ต้องปั่นทงปั่นทิ้งอะไรทั้งนั้นนะ อ่ะได้ตัวคูณมา3ตัวนะเป็น8กับอีกคูณ4นะคะ อ่ะมา ได้มาเพิ่ม จ่ายด้วยนะขอร้อง A ช่องแรก A ช่องแรก K ช่อง2โอ้โห ไม่ได้สักตัว ได้บวกสปินมาอีก2สปิน ได้อีก1สปิน สวยผักช่อง2ผัก คูณ21คูณ21แล้วเพื่อน โอ้โห ยังได้อยู่160อยู่เลยอะ จะหมดแล้วอะ เหลือ2หมุน โอ้โห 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 280คูณ29โอ้โห 3มาตั้งคูณ29แล้วนะทุกคน แม่งไม่คอมโบต่อซะงั้นน่ะ อะ ซื้อต่อไม่ได้แล้วนะ เหลืออยู่300ยังได้10อยู่ สวย วาย เหี้ย 700 โอ้โห แตกนอกได้เยอะกว่าอีกแต่ทุกคน 739 อ่ะ ขอแก้มือหน่อยนะ ให้โอกาส ได้ตัวคูณมาตัวเดียว 10 สวยคูณ5 286 ไอ้เหี้ยเสียดาย 307 บาท เสียดายมันมาตอนที่แบบตัวคูณมันน้อยอ่ะทุกคน มันเลยได้ไม่ค่อยเยอะนะ 200 กว่าบาทเอง เค ก็ยังขาดทุนเหมือนเดิมนะตอนนี้ อุ๊ย เรือไอ้เหี้ย อุ้ย เหี้ย 1,300 โอ้โห 2,000 ว่ะทุกคน 3,000 ไป 3,000 1,600 เออ ไม้นี้ถือว่าทำได้ดีนะทุกคน ไม้แรกมันเกลือ ไม่ถึง 3,000 ยังไง ยังไง 3,000 ไหม โอ้โห อ่ะ 274 สรุปก็ไม่ถึง 3,000 2,300 ถือว่าได้เยอะมากเลยนะทุกคน เพราะว่ามันเบ็ด8ไง 6 ตัว 12 ได้ตัวคูณ2 อือหือ อือหือ อือหือ10โอ้โห12บาท เคช่องแรก เคโอ้โห เจช่องสอง ยังได้อยู่ อือหือ อ่ะ ยังขาดทุนอยู่แต่เหลืออยู่3หมุน เกลือแล้ว1สุดท้ายแล้วเพื่อนยังไงเกลือว่ะ415บาทขาดทุนอีกแล้ว อ่ะ4ตัวรอบนี้ โอ้โห11กับอีกคูณ2นะ KA ได้ K สวย K ช่อง2พูดไม่ทัน กระดิ่งช่อง2ได้10 ขาดทุนอีกแล้วมั้งเนี่ยไม้เนี้ย นั่นไง ยังไม่พอ โอ้โห ขาดทุนตามเคยนะ 400 ซื้อต่อเลยดีกว่านะทุกคน ขออีกไม้หนึ่งนะ ไม่มีตัวคูณเลย ไม่ได้คูณเลยสักตัว โอ้โห 16 หมุน คูณ 1 เฮ้ย ไม้นี้ก็ดูทรงแล้วเหมือนจะเกลืออีกเหมือนเดิมนะทุกคน โอ้โห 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 ถุงเงิน ถุงทอง โอ้โห ไอ้เหี้ย 10 ได้อยู่ คูณ 4 ได้สปินมา2อัน เออ ไม่ได้อะไรเลย โอ้โห ทำไมมันเกลือขนาดนี้ปะเนี่ย เจมาช่อง3 สวย คูณ13 46 บาท เหี้ย อุ๊ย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  สวย800กระดิ่งเจ อื้อหือ 3,000แล้วว่ะอ่ะ920จบ 1,300 22หมุนนะเอาอ่ะ พอแล้วนะทุกคน สรุปก็ถึง 3,000 สักทีนะ นึกว่าจะไม่ถึงซะแล้วนะทุกคน ดูเหมือนจะเกลือนะ อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้หมกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน สำหรับใครที่ชอบนะหมกก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้หมกด้วยนะคะ ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย